นายกอู้คำเมืองอ้อนชาวเชียงใหม่ เชื่อเศรษฐกิจดีขึ้นพัฒนาท่องเที่ยวสร้างรายได้ นายกรัฐมนตรีอู้คำเมือง คิดถึงขนาด อ้อนชาวเชียงใหม่ เชื่อปีนี้เศรษฐกิจดีขึ้นลุยพัฒนาท่องเที่ยวสู่มาตรฐานสากล สร้างรายได้คนท้องถิ่น พร้อมคุยผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ผู้บัญชาการชผ.5 สถานการณ์ปราบยาเสพติด เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 11 มกราคม 2567 ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์โครงการพืชสวนโลก ต่อแม่เหียอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังติดตามความคืบหน้าแผนพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยกล่าวว่าเป็นการติดตามความคืบหน้าพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และการมาตรวจราชการจังหวัดเชียงใหม่ครั้งนี้มีโอกาสเน้นย้ำความสำคัญของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว เพื่อสร้างงานใหม่ๆ และสร้างรายได้ให้คนในจังหวัด ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีตรงนี้ขอยืนยัน เนื่องจากมีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายทั้งวัฒนธรรม ศาสนสถานโบราณสถาน รวมทั้งธุรกิจใหม่ๆ เช่นร้านกาแฟสถานบันเทิงก็มีอยู่มากมายกระจายทั่วจังหวัด โดยเฉพาะการผลักดันด้านการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ได้แก่ในซาฟารีศูนย์แสดงสินค้านานาชาติ สวนสัตว์เชียงใหม่ อุทยานราชพฤกษ์วัดพระธาตุดอยคำและอีกหลายแห่ง นายกรัฐมนตรีกล่าวต่อไปว่ารัฐบาลมีความตั้งใจพัฒนาต่อยอดแหล่งท่องเที่ยวที่เชียงใหม่ ให้ทันสมัย มีมาตรฐานสากล สนับสนุนการท่องเที่ยวด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดสรรงบประมาณปรับปรุงสถานที่พัฒนาบุคลากร การจัดการตลาดลูกค้าและกลุ่มเป้าหมาย ให้เดินทางเข้ามาเที่ยวมากขึ้น การจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกการเดินทาง สู่แหล่งท่องเที่ยวให้เป็นมาตรฐานสากล รองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ นอกจากนี้รัฐบาลจะให้การสนับสนุนชาวบ้านที่อาศัยในพื้นที่การท่องเที่ยวให้มีการพัฒนาทักษะให้สอดรับกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงในอนาคต โดยไม่ละทิ้งอัตลักษณ์วัฒนธรรมของท้องถิ่น ตัวเองเพื่อพี่น้องประชาชนในท้องถิ่น สามารถสร้างงาน สร้างอาชีพ ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยคำนึงถึงการไม่ย้ายถิ่นฐาน เพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันครอบครัวด้วยเพื่อไม่ให้เกิดปัญหายาเสพติดตามมา ขณะเดียวกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เสนอไอเดียใหม่ๆ เพื่อให้เป็นที่สนใจในโลกออนไลน์ดึงดูด นักท่องเที่ยวรายใหม่ ได้ด้วยการใช้ผู้สร้างเนื้อหาหรือ content creator บอกเล่าสถานที่ท่องเที่ยวเป็นเรื่องที่ดีไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนทำงาน หรือบริษัทเหมาะสมกับสถานที่สร้างโอกาสและเศรษฐกิจให้กับชาวเชียงใหม่ โดยจังหวัดเชียงใหม่ ถือเป็นจังหวัดระดับโลกก็ได้ที่คนรู้จักไม่จำเป็นต้องสร้างอะไรใหม่ๆ ขึ้นมาเพียงแต่ใส่ใจให้การดูแลที่ดีพูดคุยกับทุกส่วนงานเพื่อนำมา ซึ่งรายได้เพิ่มมากขึ้นของพี่น้องชาวเชียงใหม่ และภาคเหนือรวมถึง ทุกๆจังหวัดพร้อมเน้นย้ำการใช้งบประมาณแผ่นดิน เมื่อลงทุนไปแล้ว ต้องคุ้มค่าจังหวัดเชียงใหม่ทำงานกันเป็นทีม thailand ที่แข็งแกร่ง ต้องทำให้พี่น้องประชาชนที่เสียภาษีเข้าใจแต่ละโครงการฝากผู้ว่าเชียงใหม่สกรีนก่อน นายเศรษฐาระบุต่อไปว่าปีหน้า ปี 2568 ถ้าเราทำงานกันหนักขนาดนี้เป็นทีม thailand ที่มีประสิทธิภาพสูงไม่ว่าจะเป็นกระทรวงคมนาคม กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงมหาดไทย และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หากปีหน้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะกว่านี้ หากมีแผนงานการเข้าถึงสถานที่ท่องเที่ยวให้ไม่เกิดปัญหาเรื่องการจราจรการติดขัด จึงอยากฝากไว้ซึ่งกระทรวงคมนาคมทำได้ดีในช่วงปีใหม่ไม่มีใครพูดถึงเลยในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเรื่องอัตราการเสียชีวิตลดน้อยลงมาก เรื่องการจราจรระยะทางจากกรุงเทพไปถึงเขาใหญ่ใช้เวลา 12 ชั่วโมงตอนนี้ 4-5 ชั่วโมง สิ่งดีๆตรงนี้อยู่ดีๆจะไม่เกิดขึ้นแต่เกิดขึ้นจากหน่วยงานรัฐ เจ้าหน้าที่รัฐ เจ้าพนักงานรัฐ ให้ความใส่ใจถึงการอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนตรงนี้ชื่นชมเราต้องมองแง่บวกจะไปได้ไกลอีกเยอะเรื่องต่างๆ ที่เสนอมาถ้ามีการบูรณาการและมีการโฆษณาเชื่อว่าสถานที่ท่องเที่ยวไปได้หมด อยากให้มันไกลไม่ใช่แค่เชียงใหม่อย่างเดียวลำปางเชียงรายพะเยาผู้ว่าราชการจังหวัดก็สนิทสนมกับผู้ว่าทุกคนก็นำไปบอกด้วยขยายผลต่อได้ ทั้งนี้คิดว่าครั้งหน้ามาเชียงใหม่ก็ควรเอาผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางและพะเยามาด้วยเราไม่ได้นับจำนวนผู้โดยสารที่เข้ามา แต่เราอยากให้เขาเข้ามาอยู่ในประเทศไทย เรายาวขึ้นอยากให้ใช้เงินต่อหัวมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นตรงนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องพูดคุยกันเชื่อว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเข้าใจเรื่องนี้ดีและจะทำให้เศรษฐกิจภาคเหนือทั้งหมดแข็งแกร่งขึ้นฝากไว้ด้วย จากนั้นนายกได้ทักทายประชาชนที่มาต้อนรับ โดยกล่าวเป็นภาษาเหนือว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคิดถึงขนาดก่อนกล่าวต่อไปว่าดีใจได้มาอีกครั้งหลังจากที่มา2 เดือนที่ผ่านมาวันนี้ มาดูติดตามโครงการต่างๆที่ทางรัฐบาลเราได้ทำไปและมาดูแลการคุมนาคมอด้วยการเกษตรด้วยเมื่อเช้าได้ประชุมหลายคณะและเกี่ยวกับการท่องเที่ยวปีนี้รัฐบาลเราเชื่อว่าชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวเหนือทุกคนจะต้องดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ได้รับอากาศสะอาดความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นการคมนาคมจะต้องดีขึ้นรายได้ของพี่น้องประชาชนจะยกระดับขึ้นตามขอให้เป็นปีใหม่ที่ทุกท่านมีความสุขกับเศรษฐกิจที่ดีขึ้นมีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีใจที่ได้มาสำหรับการลงพื้นที่จุดนี้ได้มีประชาชนในพื้นที่มารอต้อนรับชูป้ายข้อความให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีอาทิเศรษฐกิจจีในยุคเศรษฐานายกเศรษฐาจะพาประชาชนเป็นเศรษฐีขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างจริงจังชาวฟ้าห้ามอยากเห็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยดังไกลสู่สากลเปิดแอปเป๋าตังรอเงินหมื่นแล้ว ต่อมาเวลา 16:41 น.นายเศรษฐาโพสต์ข้อความผ่าน X Twitter ระบุว่าได้มีการสอบถามสถานการณ์การปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือจากผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองและผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ผู้บัญชาการชผ.5 พบว่ามีการสกัดกั้นจับกุมยาเสพติดได้มากขึ้นเป็นจำนวนมากเทียบกับปีก่อนและจำนวนการปะทะก็มากขึ้นเช่นเดียวกันแต่ราคายายังไม่สูงขึ้นแสดงว่ามีการผลิตยาเพิ่มขึ้นจำนวนมากเพื่อชดเชยจำนวนที่ถูกยึดอายัด ผมจึงขอให้เข้มตามแนวชายแดนและสกัดกั้นยาเสพติดไม่ให้เข้ามายังพื้นที่ชั้นในโดยทหารจะเป็นหน่วยหลักในการดูแลส่วนตำรวจจะทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ลำเลียงเข้าพื้นที่ชั้นในซึ่งจะใช้เทคโนโลยี AI ในการคัดกรองยานพาหนะที่จะตรวจค้นด้วยด้านชุมชนก็ต้องช่วยกันดูแลการเสพและการบำบัดของคนในชุมชนด้วยนะครับ